แล้วครับทุกคน ตัวแรกมาแล้วครับ ครับ
นี่
อ้าว
ฮะ
นี่ไงโอ้โหสวยเลยตัวนี้สวยทุกคน ไอ้ก็ไต่เนาะ ปีใหญ่ เดี๋ยวเราอีกติดเดี๋ยวรัดนี้ละ
ตัว เจ็ดตัว เช้านี้ผมก็ได้ สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ผมจะพาทุกคนไป <coughs> ไปดูกับดักหนูนะฮะ ไปดูกับดักหนูว่ามันจะโดนกี่ตัวผมดักไว้สิบสี่หลัง อ่า เอ๊ะสิบเจ็ด แล้วกว่าแล้วกว่าไปดูกันนะครับทุกคน
Let's go.
Let's go ป่าป่า ทำไม่ได้ห้าตัวจะทำยังไง
พื้นพื้น
ฮะเอายังไงดี
ไม่เกี่ยวผมนะครับ <laughs> เดินกลับขาออกไปอีกนะครับ <laughs> ไม่ได้โดนเดินกลับขานี่
ทำไม่ได้ห้าเฮ้ยจบทำไม่ได้ห้าตัว ปั่นจิ้งหรีดยี่สิบ โอเค
โอเคอยากเห็นคนปั่นจริงเดี๋ยวเฮ้ย ผมเจิมให้แล้วแบบนี้ดิ เดี๋ยวก็รู้
โดนเลยใช้ป่ะ นะข้าลืมแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ตบปาก
ข้าเริ่มไม่มั่นใจแล้วดู ข้าเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ไม่โดนครับหลังแรกดู
ทางเดินหนูนี่โอ้โหบอกเลย
ยัง
อย่างดีโอ้โหเจ้าปล่อยอีกแล้วเหรอ ถ้าตะโคตาใครอ่ะไม่ดอก
ใช่ใช่แล้ว เนี่ย
น่าจะใช่ไหม นี่แหละ
ไม่โดนครับทุกคน
เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
ใส่ในกระเป๋าก่อน ว่าป่าแล้วถ้าผัดด้วยกันเนาะ เย็นโดนเลิกอีกแล้วด้วยเพราะเขาออกว่าเขาเดิน
ยกแค่เลยแหละ ดูอันลักแล้วอ่ะ
โดนไม่ได้ครับหลังนี้
วิสาบ้านเนี่ย
ดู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 ก่อน มีคนไหม
โอ้ย น่าตัวใหญ่
ปั่นจิ้งหรีดรอเลยครับ จะปั่นตอนนี้ไหม
ฝั่งนั้นนี่กัน โอ้เหมือนเดิมฮะ โอ้คลิปนี้ไม่น่าได้ลงแล้วแหละว่า
ได้ปั่นจิ้งหรีดแทงแล้วกัน
ไม่โดนเหมือนเดิม แถวปากกาแล้วเป็น
โดนเลย
เนาะ แถวปากกาแล้ว
ยิกโลโอ้มา
ลูก
ถึงว่าล่ออ้อแล้ว
ดีแล้วโดนเลย
เลิกที่นี่บัตร
โอ้ยโดนเลยครับ
โอ้ยโดนแล้วครับทุกคน ตัวแรกมาแล้วครับ ครับ
นี่
หนูอะไร
โอ้โหแม่งมันท้องด้วย
โอ้
มันท้องด้วยประเด็น
หนูป่านะครับหนูป่า
หนูหนูดิแหละ
หนูท่อก็ได้หนูป่า ไม่รู้อ่ะ เขาเรียกกันยังไงผมไม่รู้
ตัวแรก
แต่ก็เหอะเขา หนูกินแค่นั้นแหละ เพราะมันอยู่ในป่า
อยู่สมมติอยู่บ้านน้อยอยู่สาขาที่นี่
เดี๋ยวมันคือรถที่ เห็นละ โดนกดเท่าไหร่
ลูนี่ค่ะ
ไม่โดน
เอาวิชาบ้านเนี่ยเราเรียกว่า อะไรวะ
กว่าชุด อยากเห็นขนมันกัน
ล้านเหมือนเดิมแต่ไม่โดนครับอะ แล้วแต่เอาไว้หรอ
<laughs>
เอาไปบัวไม่ก็ได้ใบก็จะเล็กนี่
อ้าวอ้าว อ้าวอีโอ้ยโดนครับทุกคน อ้าวโดนเฉยเลยอ้าว
ฮะ
นี่ไงโอ้โหสวยเลยตัวนี้สวยทุกคน
อยู่ว่าแม่
ใช่ใช่แล้วแต่มันตัวเมีย
ขวาเลยอ่ะตามนู้นดิท่า บักคิดดู คิดดูเลย
นี่ครับสวยเลยครับ
โขคาเลยตามน้องขี้คาเดี๋ยวนั้นนี่ขี้คาเลยถ่ายเราว่า
เหรอเดี๋ยวลูกนี้ขับมาดูโอ้ตาอ้อนเหลือพี่เหรอ โอ้ อืมอืม ยี่ก็หลอกไล่
โอ้ ยี่ก็แล้วนะ
วัดกูโอ้ยอืม ไอ้ก็แต่เนาะ
โอ้ โอ้ยปุยปุยจ้ะตาปุญญา
แต่พี่ว่าอ่ะกูละกูปูพี่ด้วย สิตีปูลิ
หนูแดง
อ่ะนึกออกเลย
เลยใช่
เดอะ เม็ดที่เม็ดพลาดพลามเหรอเชื่อแล้วว่าดุนตัวพลาดมาจุยหอยเหรอ
อย่าว่านี่
เจ็ดที่บินเจ็ดที่อัน
จะตีก็ขาได้ละ
ตอนลาปลีละซอนตอนลาปลีเรื่องกว่าพลันลุย ทำพันนอซื้อแล้วเหรอ
เรื่องว่าเลยพอดูค่ะ ดีโดบูบูตามมาแล้วเลย ชิคา
ตะเกียบพลาดเนี่ย
อย่าตะเลยโดนค่ะ
เหลือคือว่า
ไอ้สัส ไอ้สัสไอ้
ไอ้ชิรุ
ยอยาข้าเลยค่อยจะสนุก อันนี้โอ้ตายยังโดบะด้วย กินหนูแดงอยู่ด้วย
หนูแดง รสชาติอร่อยกว่าหนูเมื่อกี้อีกเนาะ แล้วกินเลี้ย
อ๋อว่า
เดินโดบุบุส
โอ้ยชาเลยจ้อไอ้เหี้ย แม่ ไปเยอะตามน้อยที่ทำเลยใครเขาลงหลังเนี่ย
แต่ปลอ ปลอจริง
โดดีทับลอละมาบลอละมาเลยเฮ้ย สวัสดี
คิ
อ๋อชาเลยเหรอ
เดินโดคิคาระขยามินี่ คิดดีๆคิดดีๆ ให้เราก็กินให้กดวอซิลเลยนะ เดี๋ยวก็ โดน
ไหน
ไม่รู้ ดีไทยย้อนดีไทยรือ เนาะ
ไม่หรอกมั้ง
จุบ
แต่กลัวเลยยังไงจะโดนนะคะ
ใครไม่รู้ล่ะ
โอ้ว่ากูน่าจะลืม จำคุยสามน้องขาดแต่แต่แต่เลยหรอ
เออบาดดื้อปวดท้องเลยจ้า
เลยหรอ
ด่าดอดื้อใคร
โอ้ เย่
เล่นกินเล่นกันอีกแล้ว จุยละพูด
โอ้อีอีฉี่เหรอ
อีคาร์เมีย โอ้ ยูก็เลีย
หนูแดง
ยูก็อลาสายยาที่ กิจุยละปูอยู่นะ
มีหวังจะไม่ได้เออฝันที่ดี
ไอ้ฉัดห้าแล้วเหรอ
สี่สี่
ไม่นับอ่ะ ฉันไม่นับอ่ะ
โดนโดนโดน
ไม่ โอ้ย ได้ซีรีส์ไหมได้ซีรีส์อ่ะ
เฮีย ตัวผู้ด้วยตัวผู้
เดี๋ยวจะไม่ยื้อก่อนละเดี๋ยว ยื้อก่อนดูอลาสันแล้วเดี๋ยว
ที่ขว นี่
ยื้อก่อนค่ะ ตัวยื้อก่อนที
ที่ขว
อ่ะปัวตัวปูพอแล้วได้
ตัวผู้ ที่ชะ
เพื่อใครอะไร คือที่ที่ที่
ชอบสักเท่าไหร่ ชาเลยโรลีป่วย
ดูอย่างทรงเจ้าจะไม่ได้ปั่นจิ้งหรีดแล้วแหละ
เดี๋ยวอันสุดท้ายมันได้ใครมา
อ่ะ ฮะ
อ๋อยังยังยังเลยอันสุดท้ายด้านล่างสอง เดี๋ยววะมกไปขายเหรอเลย
หนึ่ง เลขหนึ่งเดือนหนึ่ง พ่อคือเขาเรียก
ว่า
อู้รถมา รถไม่มา นี่ครับ เรามาดูชัดๆกันอีกทีนะครับ ความละทีทีหน่อยความมุมหน่อย ความละมุนเนาะ
นี่ครับผมจะให้ดูกับดักสิบเจ็ดอัน ว่ามันจะได้กี่ตัวนะครับ อืม
หนูพุก หมอ หนูนาได้ด้วยเลย
นั่นเลยยื้อ
ว่าแม่
เดี๋ยว เดี๋ยวดูเลยปะนะ
อ่ะดูใหญ่ด้วย เนื้อไทยนี้ ยังจะนับอีกเหรอ
ห้าตัว
ได้หกตัว
หก ตัว
เจ็ดโอ้ยมัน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 ไม่ต้องปัดจริงหรือไร
เจ็ดตัว
โอ้ยสองตัวนี้ฉันไม่นับไม่แกอยู่แล้ว ดูมันนี่ดูโอ้ยโดนกัดโดนแทะจับเลย สวยอยู่นะสวยนะมันอยู่นะเนี่ย แถมเหยื่อไฮไลท์กันเลย
ฮะ เน่นุยดู อ๋อดูยา
อืมดูชิชะ
สองตัว
อีกตีก็ดีนะ
เอา
อีกตี
เอาละสัตว์ดิ
โอ้ยอีกตีก็ดูเดียเหรอ แต่ดีที่อีกตีเลย
อืม
เออแต่อีอีกตีอ่ะอีกตีนะใช่แต่ดีอีกตีใหญ่ เดี๋ยวเราอีกตีเดี๋ยวถ้าดีนี่ละ
ตัว เจ็ดตัว เช้านี้ผมก็ได้ เจ็ดตัว นุยดู เจ็ด
เหยื่อให้ประมาณสี่นี่สี่นั่นนี่
เหยื่อให้สี่
สี่หรือห้านี่แหละ
นี่นะก็
ห้าอย่าหายห้าสี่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 
เหยื่อ เหยื่อให้ห้า
สี่
เหยื่อ
ลืมลืมสี่
ทำเหยื่อข้าวโพดนะครับ ดากไรข้าวโพดที่เขาหักเสร็จแล้ว
นี่ครับไปกับข้างบน
เหยื่อให้ห้าลั่นลั่นว่าวสองเนาะใช่ไหมสองหรือสาม
สอง
สองลั่นว่าวสอง เหยื่อหายห้า กับดักทั้งหมดอันนี้เจ็ด
สิบเจ็ด
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบแปด กับดักสิบแปด สิบแปดว่าว ไม่โดนเจ็ดสิบเอ็ดไม่โดนสิบเอ็ด ไม่ได้ตัวสิบเอ็ด เหยื่อหายห้า ขอบคุณครับ
เช้านี้ถือว่ามันเลยนะครับเนี่ย
เช้านี้เหมาะ <laughs> เช้านี้ได้อยู่ครับ แต่ว่าเอ่อ อะไรวะ
คิซิคิซิคาปูชิโน่
ยังไง คิซิคาปูชิโน่ยังไม่ได้กินกาแฟเลยครับเช้านี้ สมองจะอื้อๆหน่อยนะครับ
หนูแดง
เอ่อคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเอ่อถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์แนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอนเทนต์ก็ ไอ้พวก เอาชีวิตรอดพวกเอ่อ
ใช้ชีวิตในป่า
ไปอยู่ในป่าไปตกปลา
หว่านแห
วันแหก็มีครับ ตกเอ ไปแคมป์หรือว่าไป
อะไรได้หมด
อะไรก็ได้ครับ ในป่าถนัดอยู่แล้วครับ
ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ
<laughs> ถ้าอยากกดไลค์ก็ถ้าอยากสนับสนุนก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ
เป็นกำลังใจ
นี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการดักหนู
ขอบคุณหน่อยสิ
ขอบคุณครับ มอมมอมโฮม